นี่ นอนกับใครคืน
ตอนอยู่กรุงเทพ
ตอนนี้จะนอนกับใครวันนี้
ตอนอยู่บ้านสวน
ตอนอยู่ไหนดีอะ
ตอนอยู่บ้านสวนแล้วกัน
เออ นอนกับใคร
กินแม่ กินแม่ด่า
แล้วตอนอยู่กรุงเทพ
วี
แล้วก็ตอนไปบ้านโต๊ะ
กับใคร
นอนกับใครไปบ้านโต๊ะ
กับใคร
กับใครอะ ไปบ้านโต๊ะไปกับใครอะ
คนเดียว
อะ
นอนไม่หลับ
นอนกับโต๊ะก็ไม่หลับเหรอ
รถก็ไม่หลับ
ฮะ
รถก็ไม่หลับ
กับรถก็ไม่หลับ แล้วนอนกับโต๊ะหลับไหม โต๊ะกอดเก่งนะ
แต่นอนไม่หลับ
แต่นอนไม่หลับ จริงเหรอ
จริง
โต๊ะก็กอดเก่ง โต๊ะกอดเก่งนะ โต๊ะกอด โต๊ะกอด
แต่ว่าหนูยังไม่หลับอะ
แม่นอนหลับ นอนกับแม่หลับไหม หลับดีเลยเหรอ นอนกับแม่ทำไมอะ เพราะอะไร เพราะอะไร
เก่า
ฮะ
สมัยเก่า
ฮะ
สมัยเก่าเนอะ
สมัยเก่า ทำไมสมัยเก่า
ของมามีสมัยใหม่แต่ก็นอนหลับ
อ๋อ ของมามีสมัยใหม่ แล้วของแม่สมัยเก่า อ๋อ
แล้วของโดนสมัยใหม่ ของโดนสมัยใหม่นอนไม่หลับ
โอ้โห ร้อย นอนกับป๊ามั่งไปอะ
อะ
ไปนอนกับป๊ามั่งไป ป๊าก็สมัยเก่า ไปตะ
ไม่เอา
นอน